กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ ทฤษฎีปัญญานิยมหรือ Cognitive Theory สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ นางสาวปุญญวีโสพลธรรมกิจเลขที่ 6 นางสาววาสนาดวงเมฆเลขที่ 7 นางสาวราณีมาลิวันเลขที่ 8 นางสาวปัทมาผ่าผลเลขที่ 9 และนายอิสยาตั้งทะเกิงเกียรติเลขที่ 10
Cognitive Theory ทฤษฎีปัญญานิยม การเรียนรู้ของมนุษย์มีความซับซ้อนยิ่งไปกว่านั้น การเรียนรู้เป็นกระบวนการทางความคิดที่เกิดจากการสะสมข้อมูล การสร้างความหมาย และความสัมพันธ์ของข้อมูล และการดึงข้อมูลออกมาใช้ในการกระทำและการแก้ปัญหาต่างๆ การเรียนรู้เป็นกระบวนการทางสติปัญญาของมนุษย์ ในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ตนเอง ให้ความสำคัญกับกระบวนการความคิดที่เกิดขึ้นระหว่างที่มีการเรียนรู้ มากกว่าที่จะสนใจในสิ่งเร้า หรือตอบสนองต่อสิ่งเร้า เชื่อว่าการเรียนรู้หรือการแก้ปัญหาเกิดจากความสามารถในการรับรู้และการหยั่งรู้ ซึ่งเป็นกระบวนการทางสมอง ทฤษฎีในกลุ่มปัญญานิยมจะประกอบไปด้วยทฤษฎีต่างๆ ได้แก่ ทฤษฎีกลุ่มเกสตัน ซึ่งมีนักทฤษฎีคือ แม็ก เวอร์ไทเมอร์ วูลแกง โคเลอร์ เคิร์ต คอฟกา เคิร์ต เลวิน ทฤษฎีเครื่องหมายของเอ็ดเวิร์ด ซี คอนแมน ทฤษฎีสนามของเคิร์ต เลวิน ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจ ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของบรูเนอร์ ทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีความหมายของออซูเบล โดยทฤษฎีกลุ่มเกสตัน เขาได้กล่าวว่า มนุษย์เป็นสัตว์ชั้นสูง จะมีการรับรู้สิ่งต่างๆ เป็นภาพรวม ซึ่งมีการจัดระบบความสำคัญไว้แล้ว โดยการเรียนรู้จะเกิดขึ้นเป็นสองลักษณะคือ การรับรู้และการหยั่งเห็น โดยการรับรู้คือการใช้ประสาทสัมผัสรับสิ่งเร้า ซึ่งได้แก่ ตามีไว้ดู หูมีไว้ฟัง จมูกเอาไว้ดมกลิ่น ลิ้นเอาไว้รับรู้รสชาติ และมือเอาไว้สัมผัสสิ่งต่างๆ และการหยั่งเห็นคือความสามารถในการแก้ปัญหาได้ทันทีนั่นเองค่ะ
ทฤษฎีสนามของเคิร์ต เลวิน เคิร์ต เลวินเชื่อว่าพฤติกรรมของมนุษย์มีพลังทิศทาง สิ่งใดที่อยู่ในความสนใจและความต้องการ จะมีพลังเป็นบวก สิ่งที่นอกเหนือความสนใจและความต้องการจะมีพลังเป็นลบ การเรียนรู้จะเกิดขึ้น เมื่อผู้เรียนมีแรงขับหรือแรงจูงใจที่จะกระทำพฤติกรรมให้ไปสู่เป้าหมาย การประยุกต์ใช้ทฤษฎีสนามของเคิร์ต เลวิน 1. ทำความเข้าใจผู้เรียน โดยอาจจะศึกษาแฟ้มข้อมูลของนักเรียน 2. จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมดึงดูดความสนใจและตอบสนองความต้องการของผู้เรียน 3. สร้างแรงขับหรือแรงจูงใจที่จะทำให้ผู้เรียนไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ
ทฤษฎีเครื่องหมาย Sign Theory โดยนักจิตวิทยา เอ็ดเวิร์ด ซี ทอนแมน ทฤษฎีเครื่องหมายหรือทฤษฎีความคาดหมาย Expectancy Theory ซึ่งถูกปรับปรุงมาจากการแสดงพฤติกรรมสู่จุดหมาย โดยทอนแมนได้กล่าวว่า การเรียนรู้เกิดจากการใช้เครื่องหมายเป็นตัวชี้ทางให้แสดงพฤติกรรมไปสู่จุดหมายปลายทาง ทฤษฎีเครื่องหมายหรือ Sign Theory ผู้เรียนจะเรียนรู้จากเครื่องหมายนำไปสู่แนวทางพฤติกรรม และเป็นตัวกำหนดความหมายสำคัญค่ะ สรุปทฤษฎีเครื่องหมายโดยเอ็ดเวิร์ด ซี ทอนแมนได้ดังนี้ 1. ในการเรียนรู้ต่างๆ ผู้เรียนมีการคาดหมายรางวัล หากรางวัลที่คาดว่าจะได้รับไม่ตรงตามความพอใจของผู้เรียน ผู้เรียนจะพยายามแสวงหารางวัลหรือสิ่งที่ต้องการต่อไป 2. ขณะที่ผู้เรียนจะพยายามไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการ ผู้เรียนจะเกิดการเรียนรู้ เครื่องหมาย สัญลักษณ์ สถานที่ และสิ่งอื่น ๆ ที่เป็นเครื่องชี้ตามไปด้วย 3. ผู้เรียนมีความสามารถที่จะปรับการเรียนของตนไปตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป จะไม่กระทำซ้ำๆในทางที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของตนได้ 4. การเรียนที่เกิดขึ้นในตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้น บางครั้งจะไม่แสดงออกในทันที อาจจะแฝงอยู่ในตัวผู้เรียนไปจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม หรือจำเป็นที่จะแสดงออกมาค่ะ
ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของฌอง เพียเจนะครับ คือการเรียนรู้ที่เกิดจากผู้เรียนที่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม แล้วเกิดเป็นการเรียนรู้นะครับ แบ่งกระบวนการเรียนรู้ได้ 3 แบบก็คือการซึมซับหรือดูดซึม การปรับและจัดระบบ การเกิดความสมดุล โดยที่กระบวนการแรกคือการซึมซับ คือเด็กจะซึมซับจากสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมรอบข้างเขานะครับ ต่อมาพฤติกรรมที่ 2 ก็คือการปรับและจัดระบบ เด็กก็จะมีการจัดระบบและก็ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นๆ ซึ่งมันก็ส่งผลไปถึงการเกิดความสมดุลนะครับ เมื่อเราปรับตัวและจัดระบบได้ปุ๊บ เด็กก็จะมีความสมดุลในตัวของเขาเองนะครับ ร่างกายของเขาก็จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ นั้นๆนะครับ ทฤษฎีการพัฒนาการทางด้านสติปัญญาของบรูเนอร์นะครับ เชื่อว่ามนุษย์เลือกที่จะเรียนรู้เรื่องที่ตนสนใจ การเรียนรู้เกิดจากกระบวนการการค้นพบด้วยตัวเองนะครับ การจัดการเรียนรู้จะสอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนในแต่ละขั้นดังนี้ ข้อ 1 นะครับ ขั้นการเรียนรู้จากการกระทำ ยกตัวอย่างเช่น เด็กเมื่อเห็นพ่อแม่จะทานข้าว พ่อแม่ก็จะต้องหยิบจาน ช้อน ชาม มาวางไว้บนโต๊ะ แล้วถึงจะตักข้าวใส่จานแล้วเริ่มรับประทานนะครับ นี่คือการที่เขาเรียนรู้จากการกระทำนะครับ เมื่อเด็กเห็นบ่อยๆ ตัวเองหิวข้าว เขาก็จะ รู้ว่าต้องเตรียมจานข้าว ช้อน ชาม มาวางไว้ที่โต๊ะอาหารนะครับ คือการเรียนรู้ จากเรื่องที่ตนเองสนใจ เพราะว่าเขาหิวข้าว เขาถึงกระทำพฤติกรรมที่พ่อแม่ได้กระทำไว้ นี่นะครับก็คือการเรียนรู้จากการกระทำข้อ 2 ครับ การเรียนรู้จากความคิด สมมุติว่ามีของเล่นของหนึ่ง ในของเล่นนั้นมีทั้งก้อนกลม ก้อนหัวใจ ดาว สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับ เขาจะทำยังไงให้ก้อนเหล่านี้ออกมาจากข้างนอกนะครับ เขาก็ต้องมีเป้าหมายแล้วว่าจะทำเอาก้อนต่างๆ เหล่านี้ออกมาจากบล็อก ของเล่นนะครับ เขาก็จะต้องดูว่าล็อกเนี้ย ใช้กับ ตัวบล็อกที่เขามีอยู่ได้หรือเปล่านะครับ เช่นบล็อกกลมอยู่ในช่องวงกลม ถ้าเขาจะออกมาได้เขาต้องเอาเลือกบล็อก ช่องวงกลม แล้วก็ดึงออกมานะครับ แต่ถ้าเขาดึงบล็อกวงกลม แต่เอาออกมาจากรูปดาว เขาก็จะทำไม่ได้นะครับ ซึ่ง เขาก็จะต้องเรียนรู้แล้วว่าถ้าล็อกวงกลมคู่กับช่องวงกลม ถึงจะออกมาได้นะครับ ขั้นการเรียนรู้จากสัญลักษณ์นะครับ อย่างเช่น มีสัญลักษณ์ห้ามนำอาหารเข้ามาทานนะครับ ก็จะเป็นรูปอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีขีดฆ่าไว้นะครับ ซึ่ง ถ้าเขาสนใจนะครับ เขาก็จะสังเกตแล้วว่า รูปอาหารนะครับ แล้วมีสัญลักษณ์ขีดฆ่าลงมา นั่นหมายถึงว่าห้ามรับประทานอาหาร เขาก็จะปฏิบัติตามได้อย่างง่ายดายนะครับ หรือแม้กระทั่งสัญญาณไฟจราจร ซึ่งเป็นสามัญอยู่แล้วว่าไฟเขียวคือไปได้ ไฟแดงคือต้องหยุด เพียงแค่นี้เขาก็จะรู้ครับ แค่มีสัญลักษณ์บอก ถ้าเขาสนใจก็จะเกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครไปบอกเขาเลยนะครับ ต่อมาครับ ทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีความหมายของอองซูเบลนะครับ เชื่อว่าการเรียนรู้ใด ๆ จะมีความหมายต่อผู้เรียน หากการเรียนรู้นั้นสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เคยเรียนรู้มาก่อน
กระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. จัดการเรียบเรียงข้อมูลเนื้อหาออกเป็นหมวดหมู่ คือการแบ่งเนื้อหาที่เป็นเรื่องเดียวกัน ไว้ในหมวดเดียวกัน 2. แบ่งบทเรียนเป็นหัวข้อสำคัญ คือนำหมวดหมู่ต่างๆ นั้นมาเรียงและแบ่งหัวข้อสำคัญๆ ตามหมวดหมู่ที่เราได้รวบรวมไว้ 3. นำเสนอแนวคิดหรือหลักการกว้างๆ คือนำหัวข้อสำคัญของแต่ละหมวดหมู่นั้นนำเสนอ หรือนำหลักการที่เกี่ยวข้องมานำเสนอ ออกมาให้ครอบคลุมกับเนื้อหาที่เราได้จัดเรียงไว้
สรุปนะคะ กลุ่มปรัชญานิยมเป็นกลุ่มที่เน้นกระบวนการทางปัญญาหรือความคิด นักคิดกลุ่มนี้ได้ขยายขอบเขตความคิดที่เน้นทางด้านพฤติกรรม ออกไปสู่กระบวนการทางความคิด ซึ่งเป็นกระบวนการภายในสมอง การดึงข้อมูลออกมาใช้ในการกระทำและการแก้ปัญหาต่างๆ การเรียนรู้เป็นกระบวนการทางสติปัญญาของมนุษย์ ในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ตนเองค่ะ
ต่อมาเป็นการนำไปประยุกต์ใช้นะคะ
1. รู้จักการลองผิดลองถูก ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความคิดอย่างอิสระ 2. สร้างแรงบันดาลใจ ทำความเข้าใจตัวผู้เรียน 3. พัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่อง นำเสนอเนื้อหาให้เกิดความต่อเนื่องค่ะ 4. พัฒนาเด็กจากประสบการณ์เดิม นำประสบการณ์มาเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ในสถานการณ์ต่างๆ 5. จัดกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับพัฒนาการของผู้เรียน สนใจและสังเกตผู้เรียนใกล้ชิด เพื่อทราบลักษณะเฉพาะของผู้เรียน กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ